สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าเนาะมี เอฟ ซี บอกว่าเอาไซบ่ไม่แต่มาเจออนบ่แม่นเนาะ กะมีม้าแมงแทนน้ำนี่ที่มันนำหนาไปนี่แหละพี่น้อง ที่มันนำหนาไปนี่แหละนี่แหละม้านี่แหละ ตัวนี้แหละ ตัวหนึ่งม้าเจออนน่ะสองตัวม้าแม่น้องแทนน่ะตัวหนึ่งพอดีเป็นสามนะก็เป็นโทษเพิ่น ก็จะเซ็นได้เนาะเพราะว่าม้าเฮากัด น้ำเขาไปแล้วหั้นนะ ถ้ามันมีแต่มันมันก็บ่เป็นหยังดอก น้ำลูกชายลงมาลูกชายผู้ลูกชายเพิ่นเหาะแต่ผู้เลยจูงรถถีบลงมา ก็เลย ลงมานำลูกชาย ว่าได้ยินว่าเขามัน ถือผ้าถืออันนั้นแล้วว่าซะแม่งแท่งก็เลยอยากพิสูจน์เบิ่ง อีโบกิมือก็ได้กินข้าวแล้วเนาะอีโบกิมืออีโบกิมือก็ ห่อข้าวสากเนาะ เพราะว่าบ้านแม่น้องแท่นน่ะสิเฮ็ดก่อนมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นนี่คือว่ามื้อห่อข้าวต้มขนม แล้วก็ มื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มื้อฮื้อนี่มื้อใส่บาตร เป็นมื้อเฮาใส่บาตรนะมื้อเขาอันบ้านใหญ่เพิ่นห่อข้าวต้มขนมนะ เบิ่ง นี่แหละมีมาแม่งแทนนำ เหตุการณ์ อีโบกิมือกับบุญห่อข้าวสากเนาะ แม่งแท่นก็ไปซื้อเครื่องมาไว้แล้วแหละ นี่เนาะ เขาม่านเขาม่านภาษาอาจสิจูกดำก่อนนะละสิม่านเขาม่านนั่นแหละ จูพวกดำก่อนนะ พูด ลูกชายไปยืนรัดหนา เอ้า ลงมาหาพ่อ โอ้คือบ่ถ่ายแม่แน่ หึ เจ้าสิได้จักสอบข้าวแมงแทนกะ ขายสองตนสามตนยังบ่พอหนีพี่น้องเอ้ย หนีตั้งเท่าไรหมื่น จนหัวงอพู้นแหละ ขายข้าวใส่หนีเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าใส่หนีพี่น้องเอ้ยหนีหลายปีนี้ ย้อนยังย้อนว่าวิวตัวเองบ่ดีแน่ แล้วก็ บอบอพี่ย่างพี่ย่างตามพี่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  พี่น้ำบักมุมผู้ลงไปนี่
ไปหาแล้ว
คำทุญาปะลุงเลย บ่ บลาทุญาปะลุงเลยจอดไว้ดีๆที่เลย
ป้าลุง
เอาสีดีๆไว้ไหม
ป้า
โอ้ย
ป้าลุง
เอาทุญาไหม โอ้ย สบายดีพ่อใหญ่ไหมใหญ่ โอ้ย
ลุงหอง
อันจูนี่ว่าท่านได้แตกกกแตกเกาะ อันนั้นซ้ำ เก็บผักขะแยงไปยังลูก อืมมันมานเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพวกดำก่อนนะ ตัวสีออกก็มี ตัวสีออกมันก็มีเลยเด้นี่นี่นี่ มันมานมันอันนะเบิดเลย มันกลมเบิดเลย มันกลมมันอันนะเบิดเลย เพราะว่าดำก่อนตั้งเป็นเดือนเนาะพ้นจนได้ตกมา มันกลมมันอันนะเบิดเลยจะให้หนึ่งสองสาม ประมาณหกเจ็ดให้พู้นแหละ สิได้เกี่ยวก่อนได้จูนี่นะ บรรยากาศกาเมื่อนี้กาบ่มีผล แดดอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น กลับขึ้นมานะแม่ลูกกลับขึ้นมากลับขึ้นมา กลับขึ้นมาลูกกลับขึ้นมา นี่แหละมานี่แหละตัวนี้แหละตัวแดงๆนี่แหละ ทำให้แม่นกแทนเสียเงิน นี่ นี่แหละ เหตุให้แม่นกแทนเสียนาน เหตุให้แม่นกแทนเสียเงิน
เฮา
เฮายัง
เฮารถ รถเป็น ปืน
ขี่บ่เป็นจูงเอา อ่ะจูงขึ้นดีๆจูงขึ้นดีๆ ขี่บ่เป็นจูงเอา
เฮา
ผู้พอน้องแทน
อืมอืม อืม อืมเฮาอยากหา
ตั้งโงนงามแท้ๆ โงนแดดหรือโงนผล แดดช่องมือแล้วค่ายในทางกระแหง ดีพี่น้องเอ้ย ส้มเบิ่งเขางามแม่น้องแทนงามอยู่ปีนี้ก็ได้ ก็ใครอยู่ บ่ได้เล่นพุ้ยพี่น้องปีนี้พุ้ยแพง แมงแทนบ่ได้ใส่พุ้ยหลายปีนี้นะ
ไปหาเฮา
ไปหามึง กูนี่ไปหามึงนะ
พองแทนเลาะเบิ่งนำนา จะถือเกี่ยวกับไหมลงมาอย่างไร บ่ แม่ขึ้นก่อนเด้อ สบายดีพี่น้องเนาะ พ้อกันตอนค่ำๆคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศ ตะเวน กำลังสิตกพี่น้อง ตะเวน ตะวัน หน้าเมืองแท่นนะโอ้ยดำกระดำ บ่ว่าหยังหลายนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับส้มส่องน้องแทน ฝากไลค์ฝากแชร์ส่องน้องแทนหน่อยเด้อ ฝากให้กำลังใจแม่น้องแทนหน่อยเด้อ ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะลายเนาะบ๊ายบาย